น้องที่มานั่งคุยกันในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัววันนี้แผลยังสดอยู่เลยนะคะ
ก่อนคบกันนะคะ ผู้ชายขอให้น้องซื่อสัตย์เพราะว่าเขาเคยบาดเจ็บจากการถูกนอกใจ
อืม
เขาบอกว่าคุณจะไม่ทำเหมือนแฟนเก่าเขาใช่ไหมจะไม่นอกใจเขาใช่ไหมอย่าลืมนะว่าตัวเขามีปมเรื่องการนอกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วหนูก็เดินมาเห็นสิ่งที่เป็นการคุยกันระหว่างเขากับแฟนเก่า
ใช่ค่ะเป็นเป็นประโยคแบบคิดถึงกลับมาได้ไหมหนูก็ถามว่ามันตั้งแต่เมื่อไหร่หรอก็คือเรารักกันมาอยู่ดีๆทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้เขาบอกว่าเรายังรักเขาอยู่แล้วหนูก็รู้มาอีกว่าเขาซื้อบริการผู้หญิง
อืม
คือคือทำไมเพราะอะไรคือสิ่งที่หนูรับไม่ได้มากที่สุดคือการนอกกายกับการนอกใจ
ไหนจะเรื่องแฟนเก่า ไหนจะเรื่องซื้อผู้หญิงบริการ น้องจะไปต่อได้ไหม ไปรับชมพร้อมกันค่ะ มา
สวัสดีนะคะวันนี้ได้มาเจอกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
ค่ะ
หนูอยากคุยอะไรให้พี่อ้อยพี่ฉอดฟังบ้าง
ค่ะ ค่ะคือเรื่องราวของหนูใช่ไหมคะก็หนูกับแฟนค่ะเจอกันในแอปพลิเคชันหาคู่แอปนึงค่ะอ่าเขาอะค่ะก็เพิ่งอกหักมาเหมือนกันอ่าเขาบอกหนูอย่างนี้แล้วก็หนูก็เพิ่งแบบเลิกคุยกับคนคุยมาค่ะซึ่งก่อนหน้านี้หนูก็โสดมานานแล้วแล้วทีเนี้ยเขาก็บอกหนูว่าเขาอะเลิกกับแฟนมาที่คบกันมาค่ะแปดปีซึ่งเขาอะค่ะตัวเขาเองโดนนอกใจ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เขาบอกหนูว่าเขาหาความสัมพันธ์ระยะยาวนะหนูก็บอกโอเคด้วยความที่อ่าเราก็อ่าอายุประมาณนี้แหละก็ก็โอเคก็ก็เหมือนกันหาความสัมพันธ์ที่มันคุยแบบยาวๆไปได้เรื่อยๆเหมือนกันเขาบอกว่าคุณจะไม่ทำอ่าเหมือนแฟนเก่าเขาใช่ไหมจะไม่นอกใจเขาใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็บอกว่าไม่นะปกปกติที่ผ่านมาค่ะเวลาหนูมีแฟนหรือคบกับใครหนูไม่เคยนอกใจเขาเลยเขาบอกว่าเขาเหมือนมีแผลเหมือนมีปมเขาเป็นคนคือน่ารักอะค่ะถือว่าเป็นหนูหนูไม่แน่ใจว่าเขาเขาเป็นแบบนี้เฉพาะช่วงแรกหรือเปล่าเหมือนกับว่าเขาก็อกหักมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม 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 ๆ
มันมันดีค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดมันดีแบบคือหนูอาจจะไม่เคยเจอความสัมพันธ์ที่มันอาจจะแบบดีขนาดนี้ที่ผ่านมามันค่อนข้างจะ
ค่ะ ๆ
toxic อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นคนที่ใส่ใจนะมีอะไรบอกเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พาไปเจอครอบครัวเขา
อืม
อ๋อ
โอ๊ย
มันจะพูดว่าไงดีคะหนูรู้สึกว่าอุ้ยเขาทำให้เรามั่นใจจังเลยนะพาไปเจอ
ค่ะ ๆ
พี่ชายแฟนพี่ชายไปบ้านเขาอะไรเงี้ยค่ะไปกินข้าวไปเจอ
ค่ะ
ซึ่งตอนไปบ้านเขาเนี่ยคะ
อะไรเงี้ย
เราคบกันมากี่ นานแค่ไหนแล้วคะ
เดือน เดือนเดียวเองค่ะประมาณค่ะสิ้น
เดือนเดียวเอง
อืมแล้วเขาก็แนะนำกับทุกคนว่าเราเป็น
กันยา ใช่ค่ะ คนคนคุย
แฟนเลย
คนคุยเป็นคุยกับคนนี้
เป็นคนคุยอืม
คุยกับคนนี้อยู่
อยู่เป็นใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หลายสัปดาห์ต่อมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็คุยกันปกติแบบอยาก อยากจะคิดไปถึงอยากจะสร้างครอบครัวนะ อยากจะอะไรนะ
มีการพูดไปถึงอนาคตข้างหน้า
ใช่ค่ะ มีการพูดไปถึงอนาคต เราก็แบบ อุ๊ย เขาดูจริงจังจังเลยนะ แล้วเขาเป็นคนแบบหน้าที่การงานมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
อืม
ใช่ เขาก็ทำให้เรามั่นใจแบบมั่นใจมาก เขาบอกหนูตลอดเลยว่าเวลาไปไหนอะค่ะ เขาจะชอบส่ง location ให้ตลอด ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวหนูเองก็เป็นเหมือนกัน
อืม
อ่า เวลาไปนั่นไปนี่ ซึ่งแรกๆอะค่ะ เขาจะเป็นคนที่แบบขี้หวงแบบ อยู่ไหนอะ ทำไมไม่ตอบ ทำไมไม่รับโทรอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเป็นคนอย่างงี้แล้วด้วยงานของเขาอะค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นงานที่ต้องไป on-site ต่างจังหวัด
อืม
ค่ะ
อืม
ก็เขาก็พยายามบอกพยายามแบ่งเวลาให้หนูตลอดเลย ซึ่งหนูรู้สึกว่า อุ๊ย เขาแบบ คือแค่น้อยนิด แค่เขาแบบพัก ห้า นาที สิบ นาที เขาก็ลงมาโทรหาหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้หนูรู้สึกว่ามันดีจังเลยค่ะ
เข้าใจ ใครก็รู้สึกดีมากๆค่ะ
อา มันมันดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็บอกหนูตลอดว่า เออรู้สึกดีมากเลยนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย คุณ แต่คุณจะไม่ทำเหมือนแบบคนก่อนใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
พูดอีกแล้วเรื่องนี้อืม
เขาพูดตลอดพูดบ่อย เขาบอกว่าอย่าลืมนะว่าตัวเขาอะมีปมเรื่องการนอกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหนูจะค่อนข้างที่เป็นแบบ อ่า คนเข้าหาเยอะอะค่ะ เขาจะเป็นคนที่แต่งตัว ก็ ก็ ก็ห้ามนิดหน่อย กลัวว่าจะไปซ้ำรอยคนเก่า ทำให้แบบมันไปด้วยกันไม่ได้ถ้าห่วงเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือพี่มีความรู้สึกว่ามุมหนึ่งมันก็ดี แต่มุมหนึ่งเหมือนเขานึกถึงคนเก่าตลอดเวลาเหมือนกันนะ
ค่ะ
ในความรู้สึกพี่อ้อยเวลาที่ที่ฟังหนูเล่า คือคือพี่เข้าใจแหละว่าคนเราเคยมีแผลแตกต่างกัน
ค่ะ
แต่การพอมีคนใหม่ปั๊บแล้วแบบเธออย่านะ เธอรู้ใช่ไหมว่าแฟนเก่าของฉันอย่างนั้นอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดเรามานั่งแอบคิดก็คือเฮ้ยเธอจะคิดถึงคนเก่าอะไรตลอดเวลาขนาดนั้นนะ
อืม
แต่ตอนนั้นในมุมนั้นหนูก็เริ่มรู้สึกว่าเขาก็โชว์ความจริงจังซะจนหนูไม่ได้คิดอะไรถึงมุมนั้นเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เขาก็พูดถึง ถึงผู้หญิงคนนั้นไม่ ไม่ได้จะดูดีอะนะคะ หมายถึงแบบ
หมายถึงว่าเลิกกันไปแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เหมือนกับไปด่ากันอ่ะอ่ะ
นอกใจอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็มีการพูดอะไรแบบนี้เหมือน
เหมือนก็จบกันไม่สวย
ใช่ค่ะ จบกันไม่สวย
อืม
อ่าแล้วทีนี้
ค่ะ
หนึ่ง เดือนนี่แหละค่ะ ประมาณนี้ เขา เขาก็ถามหนูว่าอยากย้ายมาอยู่ด้วยกันไหม
อืม
อ่า เพราะว่ามันจะได้แบบ ใกล้กันมากขึ้น สะดวกสบายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหนูอะรู้อยู่แล้วว่าการที่จะเป็นแฟนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันต้องทดลองมาอยู่ด้วยกัน หนูก็บอกเขาตลอดค่ะว่ามันก็ต้องทดลองอยู่ด้วยกันก่อนนะว่ามันจะโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
อ่า หนูก็บอกเขาเหมือนกันค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดว่าสิ่งที่หนูรับไม่ได้มากที่สุดคือการนอกกายกับการนอกใจ
อืม
มันเป็นอะไรที่มันไม่ได้เลยค่ะมัน
ไม่มีใครรับได้อยู่แล้วเนาะอืมอืม
มันมันมัน มันเซนซิทีฟมากสำหรับหนูเขาบอกว่าคุณมั่นใจได้เลยเรื่องผู้หญิงเราไม่มี
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไม่มีเขาพูดแบบนี้ตลอดค่ะ ก็คุยกันแบบเหมือนมันเหมือนจะจริงจังเยอะอยู่ช่วงระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอย้ายไปอยู่ปุ๊บมันมีหนึ่งเหตุการณ์ปั๊บย้ายไปอยู่ยังไม่นานค่ะประมาณ สองสาม วัน เราทะเลาะกัน เขาใช้คำพูดแบบสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงงอนอ่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องแปลกนะ ตอนที่ก่อนหน้านี้ก็ดูรักกันดีแต่พอย้ายเข้าไปอยู่แค่สามวัน
ใช่ค่ะ ใช่
มีเรื่องทะเลาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่อันเนี้ยค่ะมันเป็นความงี่เง่าของหนูเองหนูก็บอกว่าเดี๋ยวหนูจะไปนอนกับพี่สาวนะหนูก็ถือกระเป๋าออกมาแล้วเขาก็บอกว่าทำไมมีอะไรคุยกันนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เลยพูดพูดไปอ่ะเราปรับความเข้าใจกันละอ่ะโอเคบอกจะไม่ทำอีกก็เลยโอเคก็คืนนั้นก็นอนด้วยกันปกติค่ะแล้วรุ่งขึ้นหนูก็ไปต่างจังหวัดและทีเนี้ยก็มีการคุยโทรศัพท์กันตอนกลางคืนหนูก็ถามเขาว่ายังรู้สึกกับกับหนูเหมือนเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่า
อืม ค่ะ อืม
เรายังรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมทุกอย่างคุณคุณไม่ต้องห่วงเลยคุณสบายใจได้เลย
ทำไมหนูถึงถามคำถามนั้น หนูมีอะไรให้สงสัยเหรอคะ
ตอนนั้นหนูหนูไม่ได้คิดสงสัยอะไรเลยแต่หนูแค่รู้สึกว่าความอ่าหนูก็คิดว่าการที่หนูน้อยใจงี่เง่ากับการเก็บกระเป๋าจะจะออกไปไปนอนกับพี่สาวหนูคิดว่า
อืมอืมอืม
เอ้ย
อาจจะทำให้เขามีอะไรไม่พอใจ
ใช่หนูหนูคิดแบบนั้น
แค่นั้น
แปลว่าหนูก็รักเขามากแล้วเหมือนกันนะ หนูเลยรู้สึกว่าการทำอะไรก็ตามที เฮ้ย ฉันผิดเปล่า ฉันไม่โอเคไหม
ใช่
ฉันทำให้เธอเสียความรู้สึกไหม อืม
ใช่ค่ะ
แต่เขาก็ยืนยันว่าไม่มีอะไรปกติเหมือนเดิม
ไม่มี ค่ะจนหนูกลับมาก็เห็นเขามีการทักไปหาแฟนเก่า
อ่า
ทักทักไปว่าเป็นเป็นประโยคแบบคิดถึงกลับมาได้ไหมเราผิดตรงไหน
อืม
อ่าบอกได้ไหมอยากจะแก้ไข
อืม
ทำไมคุณถึงไปจากเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ผู้หญิงเขาก็พูดแบบหนูไม่รู้ว่าไม่ไม่สามารถคิดแทนเขาว่ากักหรือเปล่าแต่เขาพูดก็คือกลางๆแบบเราไม่รู้อะไรแบบเนี้ยค่ะแฟนของหนูเขาก็แบบอยากอยากให้กลับมานะอยากคืออ้อนวอนทุก
อืม
แต่ผู้หญิงก็คือไม่ได้ปฏิเสธ
ทุกอย่าง ใช่ค่ะไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่รัก
ซะทีเดียวแต่ก็ไม่ได้แบบยอมว่าจะเดี๋ยวจะกลับมาหรืออะไรกลางๆ
ถูกต้องค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ตอบกลางๆ
ช่วงก่อนหน้าค่ะเขาเพิ่งย้ายเพิ่งเก็บของออกจากคอนโด
อืม
ใช่แล้วก็ให้หนูเข้าไปอยู่
อ่าหมายถึงผู้หญิงของคนผู้หญิงเก่าของเขาแปลว่าเขาเลิกกับแฟนได้ไม่นานเลยนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ความจริงค่ะเขาเลิกไปสามเดือน
อ่าแต่ของยังอยู่
แต่ว่าของค่ะยังอยู่ใช่จนนาทีนั้นนะคะก็ยังพูดให้ฟังอยู่เลยว่าแบบเออแบบนิสนิสัยเป็นยังไงอยู่อยู่กับอยู่กับคนใหม่แล้วอะไรเงี้ยหนูหนูถามเขาว่าเราเรารู้ได้ยังไงว่าเขาอยู่ด้วยกันเขาบอกเขาได้ยินเสียงว่าเขาอยู่ด้วยกันหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม คนนั้น มันเหมือนกับคนเก่ายังอยู่ในตลอดเวลา
ดูเขาให้ความสำคัญอะไรกับคนเก่าตลอดเวลา
แล้วหนูก็เดินมาเห็นสิ่งที่เป็นการคุยกันระหว่างเขากับแฟนเก่า
ใช่ค่ะ
คราวนี้ยังไงต่อล่ะคะ
หนูไม่กล้าถามเลยค่ะหนูกลัวความจริง
อืม
หนูหนูแค่ยิงคำถามไปว่าเออคือยังรู้สึกกับกับเราเหมือนเดิมหรือเปล่าหลังจากนั้นมาเขาบอกว่า
อืม
ขอโทษนะแบบตอนนี้รู้สึกกับหนูแค่เพื่อน
ฮะ
คือคือย้อนไปก่อนหน้านี้เขาก็เขาก็บอกรักบอกคิดถึงปกติเลยค่ะที่คุยกันก่อนก่อนหน้าค่ะบอกว่าเป็นแฟนรักคุณอะไรใช่เนี่ยค่ะ
นี่ไง พี่รู้สึกมันมันมันดูพลิกแบบอย่างนี้เลยอะ
ความรู้สึกที่มันติดในในใจหนูมาตลอดคือหนูแค่คิดว่าหนูงี่เง่าวันนั้นหรือเปล่า ถึงทำให้เขาเปลี่ยนไปอะไรแบบนี้ค่ะหนูถามว่า
โอ้ย
คุณคิดถึงเขาใช่ไหมหรือคุณยังรอเขาใช่ไหม
อืม
คุณยังรักเขาใช่ไหมเขาบอกว่าเราไม่ได้คิดถึงแล้วแต่ เรายังรักเขาอยู่
อืม
แล้วหนูถามว่า ถ้าเขากลับมาคุณจะกลับไปไหม เขาตอบหนูว่าไม่ไม่ยูเทิร์นแต่ว่ากับสิ่งที่หนูได้ยินรับรู้มามันมันมันไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าเขาขอโทษนะที่
เป็นอีกแบบหนึ่งอะอืม
ที่พูดแบบนี้แต่ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่หนูก็ถามว่ามันตั้งแต่เมื่อไหร่หรอก็คือเรารักกันมาอยู่ดีๆทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้อะไรแบบนี้ค่ะเขาเขาก็แค่ขอโทษจากนั้นมาก็คือรู้รู้เรื่อยๆค่ะว่าเขาคุยกับ
อืม ค่ะ
เพื่อนกับรุ่นพี่เขาว่าอยากเลิกคุยกับเรานะอยากเลิกคุยแล้ว
ซึ่งณตอนนั้นคือหนูอยู่ในคอนโดเดียวกับเขา
อืม ตอนนี้ก็ยังอยู่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าติดพันธะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คืออาจจะเพราะว่าหนูยังอยู่ที่ห้องอยู่กับเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกดีนะคะตอนรักดูรักมากดูคลั่งรักสุดๆมีความจริงจังขั้นสุดทั้งๆที่คบกันได้สองเดือนหลังจากนั้นพอย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกันทิ้งระยะเวลาอีกนานแค่ไหนคะกว่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลง
อืม ค่ะ
สองอาทิตย์เองมั้งคะ
โอ้ย
มันมันมันเป็นเดือนเดือนภายในเดือนที่หนูย้ายเข้าไปเลยค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
ทุกทุกอย่างดู ตอนแรกดูรักมากต่อไปบอกอ๋อเป็นเพื่อนแล้วนะเป็นเพื่อนแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วหนูก็เลยตัดสินใจถามเขาไปอีกครั้งนึง ว่า อ่ามีอะไรจะบอกไหมหรือมีอะไรจะคุยไหม
ค่ะ
ถ้าแบบ ถ้าถ้ากังวลว่าหนูจะแบบไม่ไม่มีที่ไปหรือหรือ
ค่ะ
หรือกลัวตัวเองจะรู้สึกผิดหรือเปล่าเขาก็บอกว่าไม่เราเราไม่ได้คิดอย่างนั้นไม่ได้รู้สึกแบบนั้นคือจนตอนสุดท้ายอะค่ะหนูหนูยังหนูยังเลือกที่จะเชื่อคำพูดที่ออกจากปากเขาทั้งที่ความจริงมันอาจจะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันดูเป็นความความสัมพันธ์ที่ดู เล่นกับความรู้สึกของหนูมากเลยเนาะ ตอนที่แบบอยากได้อยากได้ก็แบบมาเลยมาเลยจริงจังทุกอย่างแต่พออยู่ๆก็อ้าวไม่รักฉันแล้วเหรอ
มันเหมือนคนละคนมันเหมือนพลิก หนูหนูยังงงจนจนจนตอนนี้อะค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดจนแบบหนูผิดอะไรอะหนูหนูหาคำตอบตลอดมาเลยว่าหนูผิดอะไรผิดพลาดตรงไหน
ค่ะ คือพี่ว่าผิดอ่ะมันคงไม่ผิดหรอก
ใช่
เพียงแต่แค่หนูถ้าถ้าเกิดเรามองกันแบบที่พี่ไม่ได้รักคนคนนั้นน่ะนะคะเขาก็แค่ดึงหนูเข้ามาในจังหวะที่เขาเองก็ยังโหยหาคนเก่ามากพี่รู้สึกแบบนั้นไงเมื่อกี้พี่ถึงพูดตั้งแต่ต้นเลยนะว่าทำไมมันดูรู้สึกเหมือนกับเราอยู่กับคนคนนี้แล้วมีเงาของคนเก่าทาบเราอยู่ตลอดเวลาต่อให้น้องจะบอกว่าเขาจบกันไม่สวยค่ะพี่เขาด่าแฟนเก่าให้หนูฟังด้วยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคนคนหนึ่งมีผลต่อชีวิตเขาไม่ว่าจะด้านบวกหรือด้านลบพี่นับว่าคนคนนั้นยังมีผลอยู่
คือจริงๆอ่ะพี่อยากจะบอกด้วยซ้ำว่าถ้าถามว่าผิดตรงไหนอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าใช้เวลาน้อยไปนิดนึง
อืม
แต่เมื่อกี้พี่ฟังหนูแล้วพี่ก็เข้าใจนะว่า
ค่ะ
กับคนคนหนึ่งซึ่งเข้ามาแล้วแบบโอ้โหถาโถม
โอ้โหที่สุด
เอาแบบสิ่งดีๆเข้ามาใส่ชีวิตเรามากขนาดนี้อ่ะ
หนูก็รู้มาอีกว่าเขาก็มีการคุยกับแฟนเก่าตลอดตลอด
อืม
ทักหาตลอดว่า เราไปที่นี่มานะที่เราเคยไปเราคิดถึงเธอมากเลย
อืม
อยากรู้ว่าที่เลิกกันเพราะ เราไม่ได้ทำสิ่งนั้นสิ่งนั้นด้วยกันไหมเขาพูดถึงขั้นว่า รักแฟนเก่าอยากสร้างครอบครัวอยาก อะไรด้วยอยากให้เธอเป็นของเขาคนเดียว
ประโยคคุ้นๆเหมือนกับตอนที่อยากสร้างครอบครัวกับเราไหม อืม
ซึ่งถ้ามองในในมุมผู้หญิงเหมือนกันถามว่าหนูโกรธไหมหนูก็โกรธหมายความว่า
อืม
ไม่รู้ว่าจุดประสงค์เขากักหรือว่าอะไรไหมแต่ แต่เธอก็มีคนของเธอนะแต่เธอก็ไม่ได้ปฏิเสธคนนี้จริงๆหนูเคยโมโหจนถึงขั้นแบบอยากทักเขาไปอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูก็ไม่กล้าไม่ทำไม่ลงไม่อยากทำเหมือนกันไม่อยากไม่อยากมามาใช้วิธีนี้ด้วยความที่เราอายุกันขนาดนี้แล้วอะค่ะ
อืม ค่ะ อืมอย่าเลยพี่ว่าเสียเวลา
อืมแต่พี่ก็รู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์
ก็ถ้ายังอะไรอาวรณ์กันทำไมไม่กลับไปคบกันนะคะ
อืม
ค่ะ
หนู
ก็มีคนเห็นแก่ตัวมากพอนะคะหนูจริงๆเพราะพี่รู้สึกว่าการไม่ได้กลับไปอาจจะเป็นเพราะว่ากลับไม่ได้ก็ได้นะ ใช่ป่ะคะเพราะคุณเออ
อืม ทางโน้นเองก็ไม่ได้เปิดรับให้กลับ
ไม่ได้เปิดรับให้กลับ แต่เขาเองก็อาจจะมีความรู้สึกแบบประมาณนั้นเออก็รู้สึกผิดว่าเคยทำอะไรไว้ก็คืออ่ะถ้าส่งข้อความมาก็คุย
ค่ะ
มันคงจะเป็นประมาณนั้นแต่ทั้งหมดไม่เกี่ยวกับเรา
แต่ที่มันไม่แฟร์เลยก็คือไม่แฟร์กับเรา
อืมใช่
ถ้าเกิดเขายังมีคนเก่าแบบนี้ก็ไม่ควรจะมาดึงเราเข้ามา ในความสัมพันธ์อันนี้
อืม
หลังจากนั้นก็เป็นช่วงเขาต้องไปออนไซต์ภาคใต้
ค่ะ
เขาซื้อบริการผู้หญิง
อืมไปซื้อบริการผู้หญิงด้วย
มันไม่ใช่แค่ครั้งเดียว คือหนูแบบ หนู หนูไม่เข้าใจคือคือทำไมเพราะอะไรคือ หรือว่าเขาไม่ได้รักหนูหรอหรือ หรือคิดว่าหนูเป็นเพื่อนคือเขาก็เลยแบบ จะทำยังไงกับหนูก็ได้คือหนูรับ หนูใจสลายมาก
อืม
หนูกินข้าวไม่ได้เลยคือจนต้องแบบ ไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะต้องเติมน้ำเกลืออะไรเงี้ยค่ะโดยที่มีแต่คนใกล้ชิดจริงๆที่รู้แล้วหนูก็รู้มาอีกว่าช่วงที่เขาไปออนไซต์ที่เหนือเขามีการเล่น แอปอีกแอปหนึ่ง
อืม เป็น
เจอ
เป็นแอปหาคู่เหมือนกันเหรอคะ
ใช่ค่ะนัดอีกหลายนัดนัดคนคนในนั้น
อืม
หนูรับไม่ได้มากเลยค่ะจนจน คือมันมันมีความรู้สึกหนูตุกจนมันแบบมันไม่มีน้ำตาอะไรจะให้ไหลออกมาเลยสักนิดเดียว
มันเจ็บตรงที่ เธอดูว่าฉันหลอกง่ายจังเนาะ เธอโกหกซ้ำๆๆๆๆๆๆอ่ะและเจ็บมากสุดคือการต้องพยายามเป็น ไม่รู้ทั้งๆที่รู้ว่าหนู
จนผ่านมาเรื่อยๆอะค่ะมัน หนู หนูรู้มาเรื่อยๆว่าอ๋อมันไม่ใช่มีมีแค่แค่ตรงนี้นะ ตอนที่ไปออนไซต์ใต้ก่อนหน้าก็มีอีก
อืม
ตอนนั้นก็คือคุยกับหนูแล้วคือเขาจะจะไปตลอดค่ะเหนือใต้เหนือใต้
ในตอนที่รักกันอยู่ด้วยไหมคะตอนนั้น
ใช่ค่ะในตอนที่ยังรัก
แต่เขาก็มีแบบนี้มาโดยตลอดคือจริงๆพี่ว่าบางทีเราอาจจะต้องไปไปพยายามหาคำตอบว่าทำไมทำไมเขาถึงทำแบบนี้เนี่ย
อืมหรือเราผิดอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าไม่เกี่ยวกับหนูทำผิดอะไรหรอก
อืม ค่ะ
พี่ว่าเขาคงเป็นคนแบบนี้แหละเพียงแต่ว่า
ใช่ค่ะ
เราใช้เวลาอันสั้นมากในการรู้จักเขาเนาะแล้วระยะเวลาสั้นมากนั้นเนี่ยทุกคนนะคะมันก็จะหันสิ่งที่ดีที่สุดให้เห็นกัน เขาก็พยายามถาโถมทำดี
อืม
แต่วันนี้มันอาจจะเป็นตัวตนจริงๆของเขาที่เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วโดยที่เราไม่รู้ก็ได้
แต่คราวนี้พี่แค่ห่วงเพราะว่าตะกี้หนูหนูบอกว่าหนูก็ยังอยู่ในพื้นที่เดียวกันกับเขาคืออยู่กับเขาอยู่แหละในคอนโดเขา
ใช่ค่ะ
คราวนี้เวลาที่เราอยู่ใกล้ๆคนที่เรารับรู้ถึงการไม่มีใจของเขาอยู่ตลอดเวลา หัวใจหนูจะพังขนาดไหนอ่ะ
หนูเป็นซึมเศร้า ขั้นแรกแต่ว่าไม่ได้บอกใครอะค่ะหนูรู้สึกว่าหนูใช่ค่ะ
อืม แต่หนูคุยกับหมอใช่ไหมคุยกับจิตแพทย์นะค่ะ
คุมคุมตัวเองได้อยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หนูก็พบหมอพบจิตแพทย์ปกติค่ะ
ไม่มีใครดีพอสำหรับคนไม่รู้จักพอนะ หนูพยายามจะแบบว่าอยากรู้เหตุผลเพราะอยากรู้ว่าเป็นความผิดของหนูหรือเปล่าซึ่งจริงๆมันคนละเรื่องกันเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะหนูรักเขามากจนคิดว่าหนูกำลังรอการพิพากษาว่าจะเลือกฉันหรือไม่เลือกฉันนะ
ใช่
ซึ่งจริงๆคนละเรื่องค่ะหนูคือคนซื่อสัตย์หนูเองต่างหากก็มีสิทธิ์เลือกเหมือนกันว่าผู้ชายที่ไม่รู้จักพอแบบนี้ ควรจะอยู่ในชีวิตของหนูอีกหรือเปล่า
พี่อ้อยพี่ฉอดหนูแค่มีความรู้สึกว่า หนูออกมาจากตรงนี้ไม่ได้ หนูหนูไม่รู้
เพราะเพราะ
หนูรักเขา หนูเคย ถ้าเป็น ที่ผ่านมาค่ะถ้ามีการนอกใจมาหนูก็จะไม่ต่อไปต่อทันทีแต่กับคนนี้หนู
ค่ะ
แค่หนูคิดว่าแค่เขาเดินเข้ามา
หนูก็โอเคแล้ว
สารภาพใช่ค่ะเขาแค่สารภาพหรือหรือเขาแค่แบบเออเขาพูดว่าแบบเออรักนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็ก็พร้อมที่จะให้อภัยเสมอใช่ค่ะ
พร้อมจะอยู่ต่อ
แต่นะถ้าหนูจะรักเขาหนูต้องรักและยอมรับทุกเวอร์ชันของเขาให้ได้เลยนะ หนูต้องไม่มานั่งเสียใจแล้วนะ เพราะว่าหนูก็ต้องยอมรับว่าอ่ะถ้าพูดกันตรงๆนะคะเขาไม่ได้รักเรามากพอจะซื่อสัตย์กับเรา เขาไม่ได้รักหนูมากพอจะอยู่ที่หนูอะ ใช่ไหมคะแต่พอหนูบอกว่าพี่หนูออกจากตรงนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นหนูต้องรักเขาทุกเวอร์ชันหนูต้องรักเขาแบบที่ยอมรับให้ได้ว่าก้าวเท้าออกจากบ้านเรานี่แฟนคนอื่นหมดเลยนะ มีอะไรกับคนนั้นก็ได้มีอะไรกับคนนี้ก็ได้ซื้อบริการก็ได้แล้วก็ตามไปง้อแฟนเก่า
ซึ่งพี่ก็แอบกลัวด้วยอะค่ะว่าสมมติวันนี้เราบอกว่าเวอร์ชันนี้เรารับได้
อืม
เราจะอยู่ตรงนี้ต่อไป
ค่ะ
พี่ก็ไม่รู้ไงว่า เขามีเวอร์ชันไหนอีกที่เราไม่เห็นนะ
อืม
อืม
วันหนึ่งสมมุติสมมุติว่าแฟนเก่าเกิดยอมกลับมา
อืม
แล้วเขาจะทำไงกับเรา งั้นการอยู่ตรงนี้แปลว่าหนูก็ต้อง มันก็ไม่ได้เจ็บแค่นี้หนูก็ยังต้องรอคอยความเจ็บต่อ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 ไปอะค่ะ
ใช่ค่ะ คือในขณะบางคนอ่ะพี่จะมองว่าเฮ้ยวันนั้นเป็นอย่างนี้วันนี้เลยเปลี่ยนไปแต่ตอนนี้พี่เริ่มมั่นใจว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนแค่เรารู้จักเขาทีละ part ละ part ละ part เพราะว่าความสัมพันธ์ของเรามันเริ่มเร็ว และด้วยอารมณ์ผู้ชายที่สามารถจะรู้เทคนิคในการที่จะซื้อใจผู้หญิงอ่ะพี่กลับมองเป็นแบบแง่นั้นเลยนะ พาไปแนะนำกับที่บ้านเลย พูดกับเขาเลยว่าเราจะสร้างอนาคตด้วยกัน
เขารู้วิธีแหละว่าเขาจะทำยังไง
อืม
หนูถึงจะยอมมาอยู่กับเขาในเวลาอันรวดเร็ว
ค่ะ
ในขณะเดียวกันจังหวะนั้นถ้าเดา หนูอาจจะมาชดเชยอะไรบางอย่าง ในเรื่องของแฟนเก่าเขาที่
อืม
ทิ้งไปเพราะฉะนั้นก็เลยดึงคนใหม่เข้ามาเจ็บโดยที่เขาไม่ได้สนใจความเจ็บของหนูเลย
ค่ะ อีกอันนึงถ้าหนูไม่ได้เป็นภาวะซึมเศร้านะอยากทนพี่ให้ทนเลยแต่พอหนูเป็นภาวะซึมเศร้าด้วย ข้อหนึ่งของการเป็นภาวะซึมเศร้าคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ใกล้จุดที่ทำให้เราดาวและดิ่งได้เราควรต้องเอาตัวเองออกจากตรงนั้น แต่วันนี้หนูดันสู้อยู่กับตรงนั้นคนที่ทำให้หนูมีความด้อยค่าตัวเองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆความนอยมากขึ้นเรื่อยๆมันจะไหวหรอถ้าวันหนึ่งซึมเศร้ามันไปหนักกว่านี้ล่ะ ใช่ป่ะคะวันนี้พี่เลยรู้สึกว่าการที่หนูหนูออกจากเขาไม่ได้ค่ะแค่เขามาขอโทษหนูแล้วเขาบอกยังรักหนูหนูอยู่ต่อ แต่หนูได้คำตอบนะหรือยังเขาเคยเดินเข้ามาขอโทษหนูหรอเขาเคยรู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาทำจริงๆหรอ
เขาเคยมาบอกไหมว่าเขาจะไม่ทำอีก
ไม่มี
ไม่มี
เห็นปะกับบางคนพี่จะบอกว่าเห็นแก่ตัวบ้างหนูเห็นแก่ความรู้สึกตัวเองบ้างหนูเดินออกมาได้แล้ว เขาขาดเราเขาอยู่ได้ และวันนี้ถ้าหนูไม่ดูแลตัวเอง หนูเกิดอาการดาวไปเรื่อยๆ ไม่มีผลอะไรต่อผู้ชายคนนี้นะ หนูรู้สิถ้าเกิดว่าหนูเป็นคนที่เขารักเวลาหนูอ่อนแอหนูเสียใจหนูร้องไห้จะมีผลทุกอย่างต่อเขาหมดเลยอะค่ะ แต่ตอนนี้ไม่เลยนะเขาก็ยังดูลันลาทำงานไปทางนั้นมีหญิงขายบริการว่างๆก็กลับไปง้อแฟนเก่าเราอยู่ตรงไหนหรอในความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นวันนี้จงรักตัวเองและพาตัวเองออกมาดีกว่าพี่ว่าช้าเร็ว พี่ไม่ให้น้องรีบแต่ต้อง
หนูอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ภายในวันนี้เดี๋ยวนี้นะคะแต่พี่เชื่อว่าหนูรู้แล้วแหละว่าหนูควรทำอะไร
ค่ะ
เนาะจนถึงวันหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องเดินออกมา
ค่ะ ขอขอบคุณศูนย์แพทย์เฉพาะทางเที่ยงคืนโรงพยาบาลเจ้าพระยาโทร ศูนย์ สอง แปด แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ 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 วันนี้ต้องขอบคุณจุฬาเฮิร์บค่ะสวยได้ทุกสภาพผิวนะคะและก็ขอเป็นอีกหนึ่งพลังในการผลักดันเพื่อหยุดพฤติกรรมที่ทำให้เกิดปัญหาความรุนแรงในครอบครัวทุกรูปแบบด้วยค่ะ คุณผู้ชมเองก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดได้แบบนี้นะคะเพียงเข้าไปกดไลค์เพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวทาง Facebook และพิมพ์เรื่องราวของตัวเองเข้ามาใน inbox ได้เลยค่ะพร้อมอัปเดตเนื้อหาตอนใหม่ๆและรับชมรายการย้อนหลังได้ที่นี่กดติดตามไว้นะคะเพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวค่ะ ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะคะร้านจินคิทเช่นซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่ค่ะ